เตอร์และพี่น้องทุกคนนะคะ ที่มาวันนี้ลูกดีใจดีใจจริงๆดีใจจริงๆว่าพี่น้อง มาวันนี้ แล้วก็ขอบใจแม่ครัวนะคะ น้องๆทุกคนค่ะ พูดยังไงจ๊ะ
ขอบคุณพระไง
ขอบคุณ
ขอบคุณพระ ขอบคุณพระ
ไม่พูดโอเคพูดให้หน่อยอ่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากต่อไปเดี๋ยวพ่ออวยพรแล้วก็
ถ่ายรูปรวมก่อน
ถ่ายรูปรวมก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อจะเสกรถ
ร้องเพลงด้วยร้องเพลง
เดี๋ยวพ่ออวยพรร้องเพลงแล้วถ่ายรูปรวม
ร้องเพลง ก่อนอวยพร
เชิญพี่น้องยืนขึ้นพระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด เห็นขึ้นครับ
พระเมตตา
พระเมตตา ขององค์พระเยซูเจ้า มีต่อเรา มากมายหาได้เปรียบปาน แม้ลูกคนบาปอยากจะ เหลือประมาณ ทรงมีแผนการ นำพบความรอดนิรันดร์ หา ใด ไม่มีรักใดเทียมเท่า รักชาวเรา ไม่มีสิ่งใดกีดกัน ขอเราเพียงแต่ พึ่งพาพระองค์ท่าน พบความสุขสันต์ในพระเมตตา ของพระองค์ ข้าแต่ พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ ข้าแต่ พระเยซูเจ้า ลูกวางใจในพระองค์ หันเข้ามา พบพระเมตตาพระเจ้า แม้ตัวเรา ชั่วช้าจนเกินอภัย พระองค์บอกว่า อย่าช้ามาพบทรง พระเมตตายิ่งใหญ่ ไม่มีวันสูญสิ้นเลย พระเมตตายิ่งใหญ่ ไม่มีวันสูญสิ้นเลย
ข้าแต่พระเยซูเจ้า
ลูกวางใจในพระองค์
ข้าแต่พระเยซูเจ้าข้า
ลูกวางใจในพระองค์
พระเยซูเจ้าข้า
ลูกวางใจในพระองค์
ครับ ก็ขอบ
ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำลาบค่ะ ใครที่กินก็จะมีลาบนะคะ ถ้าอยากจะมีลาบก็ต้องมากินนะคะ
ที่ไหนคะ
ที่ดำเนินสะดวกค่ะ ดำเนินสะดวกสะดวกที่บ้านเราเอง บ้านเจ๊ฉลาดนะคะคกฝรั่งค่ะ
โ
โคกฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
สะดวกสะดวกนะคะ
ไหน ไหน ลองดูซิว่าเขาทำอะไรยังไงเนี่ย
ลองชิมดิคะ
มาชิมดูสิคะ
อร่อยไหม
รอลาบค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ใส่
สักครู่นะคะ ขอชิมนิดนึงนะคะ
ยังไม่ได้ใส่นี่ ยังไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยว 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 ข้าวคั่วรอแป๊บ เดี๋ยวก่อน
ห่อเจี๊ยะ
เอาละสิครับ เดี๋ยวก่อน ยังไม่เจี๊ยะ
ยังไม่เจาะ
คือพระนายกโทรมา
ไม่ได้ ไม่เจี๊ยะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
เป็นนานมาก ถ้าโทรมาพ่อดูเบอร์ไม่รู้จัก ไม่รับ ไม่รับ
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ จานรอแล้ว
ได้ ได้